ผมเห็น ผมเข้าใจ ในปัญหา สวัสดีครับผมสำลี รักสุธีสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยวันนี้ผมมาลงพื้นที่ ตามที่พี่น้องบ้าน บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามได้ร้องเรียนว่าท่านต้องการอยากจะใช้ไฟฟ้านะครับเพื่อการเกษตรและที่อยู่อาศัย ซึ่งไฟฟ้าเดินมาถึงตรงนี้นะครับมาถึงตรงนี้ อ่านี่ก็อยู่เพียงแค่นี้ที่สายระยงระยางนี้ก็คือพี่น้อง ได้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 ต่อ เดินทางได้ต่อไฟไปด้วยตนเองนะ พี่น้องก็อยากจะได้จากนี้ไปประมาณ ห้า ห้าร้อยเมตรนะครับ พี่น้องอยากจะ ได้ได้ไฟ จากนี้ไปห้าร้อยเมตรนะครับก็ผมในฐานะเป็นสสนะครับรับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องแล้วนะครับผมก็จะนำเรื่องนี้นะครับเข้าไปปรึกษาหารือในสภาและก็นำเรื่อง เข้าสู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปเพื่อให้มาช่วยพี่น้องนะครับเพราะว่า จากนี้ไปนะครับพี่น้องก็ล้วนแล้วแต่ทำการเกษตรนะครับแล้วก็บ้านที่อยู่อาศัยมีบ้านเลขที่ อะไรเรียบร้อยนะครับ เอาละครับท่านท่านใดอยากจะเสริมอีกไหมพี่พี่น้องครับมีไหมครับ
เอาคุณหมอมา
เอาเอาตามมันว่าแล้วครับจะได้แค่นั้นแหละครับ
เอาหน้าไฟฟ้าน่ะ
ปัญหาที่ปัญหาที่เจอก็คือว่า
ท่านช่วยช่วยหน่อยครับ ครับ
ระบบระบบแรงต่ำมันมาถึงแค่นี้แล้วเราต่อสายไปตั้งไกลเนี่ยครับแรงดันมันตก
ครับ อ่า ครับ
พอแรงดันตกเราไปใช้กับปั๊มน้ำการเกษตรแรงต่ำมันปั๊มไม่ได้ครับปั๊มไม่ทำงานเพราะแรงดันมันตก
มันไม่ ไม่เพียงพอ
ไฟไฟมันหลีไฟไม่พอ
ครับครับครับ
ครับแต่ถ้าเราขยายเขตเป็นเป็นระบบที่ถูกต้องไปเนี่ยมันจะทำให้ไฟฟ้าสมบูรณ์แล้วก็
ครับ
ใช้กับเครื่องจักรกลการเกษตรได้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 ตามสเปคมันนะครับ
ได้ดีนะครับ
ได้ดี
หม้อแปลงมาลง
ครับครับดีครับดี
แล้วก็มี มีมีถนนหนทางไปเรียบร้อยนะครับ
ครับครับ
อ่าอันนี้ก็ก็ถือว่าถูกหลักเกณฑ์นะครับ
ก็ก็สามารถปักปักเสาปูนไปตามถนนสาธารณะได้ถูกต้องตามหลักของการไฟฟ้าภูมิภาคอยู่แล้ว
ถูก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 ต้องเลยครับครับครับอ่าผมก็จะนำเรื่องนี้นะครับตามที่ผมกล่าวมาแล้วนั่นแหละนะครับทำหน้าที่ต่อไปครับอ่าพี่น้องทุกคนนะครับอ่ายกมือพร้อมกันครับครับครับ ครับครับ